อืม แล้วไม่ไปจบได้ไงมันยังไม่ตาย เดี๋ยวมันตายเมื่อไรนั่นจะจบ อืม ก็พูดอยู่นี้แล้วไงว่ามันจะไปจบที่ตรงที่มันตาย อืม ถ้ามันตายแล้วก็คือจบ จะจบสวยหรือไม่สวยจะจบดีหรือไม่ดีก็ตรงนั้นแหละ นะ อันนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะ เพราะฉะนั้นไม่ คือทุกอย่างที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรต่างๆก็ดีถูกใจก็ดีไม่ถูกก็ดีเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้เห็นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแต่มันขึ้นอยู่กับเรานี่เอง นะ เราจะเป็นอะไร เราจะเป็นวิบากกรรมเวรเราจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือว่าเราจะเป็นเทพเทวดา หรือว่าเราจะเป็น พระอินทร์พระพรหม มันอยู่กับเรามันอยู่ที่ตัวเรามันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราเกี่ยวข้อง นะ คือเราเองนั่นแหละ เป็นคนไป ตั้งกฎตั้งเกณฑ์ ตั้งแง่ตั้งงอนตั้งนู่นตั้งนี่ขึ้นมาเอง แล้วเรานั่นเองล่ะเป็นผู้ที่ขัดข้องวุ่นวายเป็นผู้ทุกข์ยากลำบากก็ดีเป็นสุขก็ดีเป็นอะไรก็ดีมันอยู่ที่เรา เพราะนั้นให้มองดูให้ย้อนดูตนเองถ้ามันอยากจะพูดว่าหลวงพ่อพูดมากพูดไม่หยุดนะจะปิกบ้านก็ไม่ได้ปิกจาก ใช่ไหมล่ะถ้าจะลุกไปซะตอนนี้ก็กลัวจะเสียมารยาทกลัวจะเสียอะไรต่างๆนานานะ เราต้องย้อนดูตัวเองว่า คือเราเป็นพระ อันนี้คือที่พระอยู่ เราจะอยู่ตรงเนี้ยนั่งพูดอยู่งี้จนเต้าแก้งก็เป็นเรื่องของเรา เออ นะ เราไม่ได้ขัดข้องเป็นเรื่องของเรา เนี่ย แต่ถ้าโยมจะลุกไปตอนนี้โยมเสียมารยาทเสียความเคารพ เสียความตั้งใจมา อันนี้ผิด นะ แล้วต้องย้อนดูตัวเองว่า แล้วเรามาทำไม อืม นั่นแหละ อันนั้นเป็นคำตอบ แล้วโยมมาทำไม อืมแต่ถ้าโยมไม่มา มันก็ไม่เป็นไร อาตมาก็ไม่ใช่รู้ว่าคนนั้นทำไมมาคนนี้ไม่มาไปไล่มันมาสิ เราก็ไม่ อืม ก็เรามาเอง พอเรามาเองเราก็บ่นเอง เราก็ตำหนิตีเตียนคนนั้นคนนี้ไปเอง อันนี้เขาเรียกว่ามาสร้างนรก มาสร้างวิบากกรรมเวร นะถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาเพราะอยู่ที่บ้านมันมีอยู่แล้ว มันเยอะแยะอยู่แล้ว นะ ไอ้สิ่งที่มันได้มีนั่นแหละพวกเราเลยแสวงหาพอแสวงหาแล้วเราทำไมต้อง ไปตำหนิติเตียนทำไมไปคิดนี้ทำไมไม่คิดว่า กูมาทำไม ต้องถามตัวเอง นะ แล้วอาตมาพูดอยู่ตรงนี้จนแจ้งมันก็พูดได้เพราะเป็นบ้านของอาตมาอยู่ เพราะเป็นที่อยู่ของพระ นะ แล้วก็พูดไปจนสิ้นลมหายใจตายก็อยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็ไม่ได้ไปที่ไหนนะเนี่ยก็อยู่ที่นี่ เออ แล้วโยมมา แล้วมาทำไม อันนี้ต้อง ให้ให้สติ ไปเตือนตนเอง นะ ก็อย่างที่ อาตมารับแขกบ่ายสามโมงเนี่ย นะ <coughs> คือเจตนาของเราผู้บวช เราอยากให้ญาติโยมเข้าใจในศีลในธรรมมากกว่าเรื่องอย่างอื่น นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้น นะ อยากให้เจริญในศีลในธรรมอยากให้เข้าใจในศีลในธรรม อยากให้พ้นจากความทุกข์ อยากให้มีความชีวิตความเป็นอยู่ที่สุข ตามที่มนุษย์พึงได้พึงมี ถ้ามันจะสุขได้ก็คือมีศีลห้าศีลแปดศีลสิบมีตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้โยมที่มาก็จะ ตั้งใจจะมาถามนึกออกไหม จะถามว่า จะไปทำธุรกิจอะไรดีจะให้หลวงพ่อชี้แนะแนวทางสว่างให้หน่อย ก็ว่าไป อันนี้ก็ไม่ได้ขัดข้อง นะ อันนี้ก็ ก็แนะนำให้กันได้ ไม่ได้น่ารังเกียจอะไร นะ แต่สิ่งที่จะเน้นหนัก ในการสนทนา ก่อน ที่ว่าเออไปทำอย่างนี้งี้นะ เออทำได้ เออ พอได้แล้วเนี่ยพอบอกว่าได้แล้วเนี่ยข้อต่อไปที่มันจะเจริญรุ่งเรืองที่มันจะรุ่งหรือไม่รุ่งมันจะดีหรือไม่ดี ก็คือ เรื่องศีลห้าศีลแปดนี้เองเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องไหว้พระสวดมนต์นี่เอง อันเนี้ยตัวที่เน้นหนักอยากสอน อยากให้เข้าใจ ในการใช้ชีวิต มันจะได้ไม่มีอุปสรรคหรือมีมันก็จะได้น้อยลงหรือมันเบาอยู่แล้วมันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นกับพวกเรา อันเนี้ยที่ เน้นหนักคุยกันอยู่ทุกวัน แล้วมันก็ไม่วายไม่วายคนที่จะบอกว่า หลวงพ่ออย่าพูดเยอะเลยเนี่ยไอ้คนนั้นคนนี้มันจะถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ เอาลงมาทำไม โอ้ อันนี้เป็นพระ พอมาหาพระพระก็ต้องสอน แนะนำทางให้ไปทำมาหากินแล้วก็ต้องสอนวิธีที่จะได้ทรัพย์ขึ้นมาวิธีที่จะทรัพย์จะอยู่กับเราได้ เออ กลับไม่เอากลับหาว่าพระ มันน่าไหม เออ อันอันนี้ไม่ได้เทศนะอันนี้บ่นเลย เออจมให้ฟัง นะมันน่า มันน่าทำอะไรอ่ะโยม หน้าเนี่ยเอามาทำอะไร เออ ใช่ไหม เอออันนี้ต้องเข้าใจ คือมันไม่มีพระบ้าบอคอแตกที่ไหนเขาบวชมาแล้วเนี่ยเขาจะพาโยมเข้ารกเข้าป่า เออไปตกนรกหมกไหมมันไม่มีหรอก นะ แต่เวลา ลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพเอ๊ะมันอาชีพใดมันไม่เหมาะกับเรายังไงก็แนะนำกันได้พอแนะนำแล้วก็ต้องให้มีทานมีศีลมีภาวนานะ มันถึงจะดีอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้ที่จะพูดต่อเนี่ยมันไม่ให้พูด นะมันบอกว่าพระพูดมาก เออมันไม่เข้าใจ ไอ้ที่มันต้องการนะมันเข้าใจมันก็บอกว่าเออพระพูดดี อืมเอออันนี้พระพูดเป็นสิริมงคล เออเอากับมันดิ นะอุ้ยยุ่งยากตายห่าเนี่ยคนทุกวันเนี่ย อย่าไปคิดว่ามันง่ายนะอืม แล้วบางคนบอกว่า หลวงพ่อ ผมมานั่งฟังหลวงพ่ออยู่เนี่ยหลายครั้งแล้ว หลวงพ่อมีแต่ว่าดีดีดี อืม ไอ้ที่หลวงพ่อว่าไม่ดีนะมีไหม เราบอกว่ามีมึงอยากได้ใช่ไหม เออ เออกูจะให้พรมึงที่ไม่ดีเนี่ย เออ ไอ้คนคิดอย่างนี้ก็มีอ่ะแล้วคิดอยู่ในใจเราไม่ไหวนะมันถามด้วยนะ อืมเออ ถามก็บอกว่ามี อืมคือตอนนี้มาหาพระก็คือมาขอพรใช่ไหม เออขอพรก็ขอคำแนะนำ แล้วก็ ท่านก็ให้พร พรก็คือดี มันเป็นพรดีพรประเสริฐพรเป็นสิริมงคลใช่ไหม แล้วทีนี้มันมานั่งฟังหลายๆครั้งมันก็บอกว่า หลวงพ่อ มีแต่หลวงพ่อว่าดีดีดี ได้ได้ได้ดีดีแต่ไอ้ที่ไม่ได้ไม่ดีหลวงพ่อว่าหลวงพ่อ ไม่เคยเออหลวงพ่อมีไหม ที่ที่พูดอย่างเงี้ยเราบอกว่ามี อยากได้ใช่ไหม เออ ถ้าอยากได้เดี๋ยวจัดให้ เออกูจะสาปแช่งให้มันไปนรกวันนี้แหละ เออ เออ ไม่เอาอีก เออแสดงว่าไอ้บานี่มันก็โลกแตกเว้ย เออนะ สงสัยเมียมันด่ามา มันก็เลยมาพานพะโลโกเจใส่พระไง ก็มาหาพระมาขอพรพรท่านก็ให้พรดีพรประเสริฐ นะ แล้วมันก็จะไม่เอามันจะเอาพรไม่ดีอีกเดี๋ยวก็จะให้นะจะให้มันมันก็ไม่เอาอีก เออสรุปแล้วมันจะเอาอะไร เออใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็จะให้พรที่ดี เราไปหาพระพระท่านก็จะดีให้เราพวกเราประสบความสำเร็จ อืมนะ แต่ไอคนที่มันอยากไม่ไม่อยากได้ดีนะก็มีอ่ะเอาคิดดูก็แล้วกัน เอออย่างนี้ก็มีนะเพราะฉะนั้นแล้วความเป็นพระเนี่ยเจอมาทุกรูปแบบ เพราะนั้นไม่มีใครสอน นะคือประสบการณ์เนี่ยมันสอนมันเอง เราก็เลยรู้เรื่องของคนเนี่ยค่อนข้างมาก นะ เนี่ยมันสอนเราไง เดี๋ยวต่อไป ถ้าใคร อยากได้ว่า ไม่ดีเนี่ยเราจะให้มันเลย โอ้บอกว่ามึงออกไปนี่มึงโดนรถสิบล้อรถพ่วงเอามึงตายหาหน้าวัดเนี่ย เออ เดี๋ยวกูจะไปชักบังสกุลให้เราก็จะ พอมันขับรถออกไปเราก็จะถือสายสิญจน์เดินตามไปเลยล่ะ เออไปบังสกุลมัน มันอยากได้พรไม่ดีอ่ะ บ้าตาย คนทุกวันนี้แปลกประหลาด นะ อันนี้ล่ะคือความเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องในราวนะเพราะฉะนั้น ห้ามบ่นว่าพระพูดมาก นะ นะพูดคิดในใจได้นะแต่ก็จะรู้อยู่ เราก็จะด่ามันเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ห้ามว่าพระพูดน้อย อืมอ้าวแล้วก็ห้ามว่าพระไม่พูด สามอย่าง อืมนะ ต้องถามตัวเองหน่อยว่าเกิดมาทำไม ไปบ้านนี้พวกกลับบ้านก็จะได้กลับละเที่ยงคืน กว่าหน่อยๆ ทรมานมัน ไปบอกมันอยากบอกว่ามันจะกลับบ้าน ถ้ามันบอกว่าจะนอนนี่เนี่ยป่านนี้เลิกแล้ว อืมอืม นะ ต่อไปอย่าไปบอกว่าจะกลับบ้านบอกว่า ค่อยจะนอนนี่ละเอออย่างนั้นก็สองทุ่มก็ไปแล้ว ถ้าใครบอกว่าจะกลับบ้านเนี่ย ต่อไปจะ ตีสามมันอะ